สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้มาดูดาวพระเสาร์ จากเศษฟิล์มของอาจารย์สมศักดิ์ที่ให้ยืมมาฉายทำภาพนะครับ สมบัติ เมทะนีครับแสดงเป็นคทาหัตถ์ชัชวาลนะครับ ตามบทจะต้องมาอยู่ในพื้นที่จังหวัดลพบุรีครับตรงนี้ครับแต่ว่าน่าจะถ่ายในกรุงเทพนี่แหละครับ หนังเรื่องนี้ออกฉายเมื่อวันที่ 8 พฤษภาคม 2513 นะครับที่โรงหนัง Empire นะครับ แล้วก็ปี 2525 ก็มีการสร้างอีกครั้งหนึ่งโดยที่บทเดียวกันนี้จะเป็นสรพงษ์ชาตรีแสดงนะครับ ส่วนคุณทูลหิรัญทรัพย์นะครับก็จะแสดงบทเดียวกันกับคุณรุจ รณภพนะครับที่กำลังอยู่ในรถคันนี้แหละครับแสดงเป็นอุทัยธานี คุณรุจหรือคุณอุทัยธานีในเรื่องดาวพระเสาร์นี้ก็จะรักกับลูกสาวกำนันยอดนะครับที่ชื่อแต่งร่มใบนะครับในเรื่องนี้ก็จะแสดงโดยคุณอรัญญานามวงศ์นะครับแต่ที่ยืนอยู่นั่นคุณเยาวเรศนิสากรนะครับ ซ้ายก็จะเป็น คุณชูศรีนะครับขวาก็จะเป็นคุณสีเทานะครับ แต่ว่ากำนันยอดพ่อของ แต่งร่มใบนั้นไม่ถูกกับพ่อของคุณรุจ รณภพนะครับ ก็ไม่อยากให้แต่งงานกันนะครับก็เลยจับแต่งร่มใบนั้นแต่งงานกับสิงห์มโนรมนะครับซึ่ง พอคุณรุจ รณภพทราบเรื่องนะครับก็ตะลอนไปถึงลพบุรีนะครับเพื่อที่จะไป เรียกว่าอะไร ไปฉุดเอาแต่งร่มใบกลับมานะครับ นี่ผมเล่านำเรื่องไปก่อนนะครับเพราะว่าฟิล์มที่เหลือมานี้ลำดับเรื่องได้ไม่ครบหรอกครับเหลือมาประมาณ9นาทีนะครับ แล้วก็เท่าที่สังเกตดูนั้นก็มีฟิล์ม outtake ปนมาด้วยนะครับ ฉากนี้ก็ยังเป็นฉากคุยกันนะครับจากตลกของสีเทากับคุณชูศรีนะครับซึ่ง เป็นคนรับใช้ในบ้านของพ่อของคุณรุจ รณภพนะครับก็คือคุณอุทัยธานีนะครับ ดาวพระเสาร์รุ่นแรกนี่ก็เป็นหนัง 16 มม.ภาคสดๆนะครับสมัยนั้นนะครับซึ่งปัจจุบัน ตามหาฟิล์มที่เป็นหนังเดินเรื่องไม่ได้แล้วนะครับ ท่านที่สังเกตใบปิดที่ผมให้ดูตอนต้นเรื่องนะครับน่าจะเป็นหนังแนวบู๊นะครับแต่ถ้าใครเคยดูรุ่นสรพงษ์ทูลจรุณีซึ่งคุณดามดัสกรนำมาสร้างนั้นก็บู๊เหมือนกันนะครับแต่มีการแปลงเนื้อเรื่องนิดหนึ่งนะครับ ฉากนี้ รถสวยนะครับ <laughs> ดูรถก่อน นี่คือกลุ่มของกำนันยอดนะครับกับสิงห์มโนรมนะครับกลุ่มนี้นะครับ คุณ เมืองเริงอยู่ตรงกลางนะครับคุณพิภพผู้พินโยยังไม่โกนหัวนะครับอยู่ขวามือนะครับ ส่วนซ้ายมือนั้นก็ ไม่ทราบชื่อนะครับเห็นหน้าบ่อยนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักก็คงจะทราบแล้วครับเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะครับ ฉากนี้น่าจะถ่ายในกรุงเทพแล้วนะครับเพราะเป็นบ้านของอุทัยธานีนะครับ ฉากนี้ตามเนื้อเรื่องจะต้องบอกว่าเป็นจังหวัดลพบุรีนะครับแต่ว่าจริงๆนั้นไม่ทราบว่าถ่ายที่ไหนนะครับมีหอนาฬิกาอย่างนี้ด้วยนะครับ คุณรุจ รณภพที่แสดงเป็นอุทัยธานีก็มานั่งกิน หมูสะเต๊ะที่นี่แหละครับแล้วก็ไปมีเรื่องกับ คนในกลุ่มซึ่งเป็นนักเลงเจ้าถิ่นนะครับ และตัว สมบัติคือคทาหัตถ์ชัชวาลก็เข้ามาช่วยไว้นะครับ พอช่วยไว้เสร็จแล้วก็ไตเติ้ลถึงจะขึ้นว่าเป็นดาวพระเสาร์นั่นคือ ในยุคที่เป็นรุ่นสรพงษ์ชาตรีแสดงนะครับ อันนี้ผมเล่าเกินภาพไปก่อนนะครับเพราะว่าที่จะมีเรื่องกันนั้นฟิล์มไม่เหลือมาให้เห็นแล้วครับ นี่ครับคุณรุจ รณภพนะครับ เป็นไรเอ่ย แล้วหนังก็จะโดดไปนะครับตอนที่ คอยดูนะครับจะเป็นสมบัติ เมทะนีอยู่ที่โรงแรม ในบทภาพยนตร์บอกว่าโรงแรมสีฟ้านะครับ คุณรุจ รณภพก็พยายามจะขอร้องนะครับให้ไปช่วยนะครับ ชฎาพรวชิรปราณีนะครับแสดงเป็นหญิงโสเภณีนะครับในเรื่องจะชื่อเดียวดายนะครับ <laughs> ส่วนสมบัติ เมทะนีนั้นฉายาเขาคือดาวพระเสาร์นะครับ จะมาขายบริการนะครับสมบัติไม่ยอมนะครับ แล้วก็ นอนหลับตื่นเช้ามาจะเห็นเงินนะครับนี่คือเงินในบทบอกว่า 80,000 นะครับเป็นเงินที่ รุจ รณภพนำมาเพื่อที่จะพา แต่งร่มใบคืออรัญญาหนีนะครับ ตัดมาที่งานแต่งกำนันยอดเลยนะครับที่ลูกสาวกำนันยอดนี่กำลังมีการกินเลี้ยงกันนะครับ กินเลี้ยงงานแต่ง บทบอกว่าจะอยู่ที่ จังหวัดลพบุรีนะครับแต่ท่านดูเก้าอี้นะครับเห็นไหมครับของวัดบางบ่อ คงจะถ่ายแถวสมุทรปราการนั่นแหละครับนี่คือสมบัติ เมทะนีนะตอนนี้ก็รับปากจะช่วย บอกว่าจะเอาแต่งร่มใบมาให้อุทัยธานีให้ได้นะครับก็ปลอมตัวเป็น เลขาเจ้าเมืองลพบุรีนะครับนำของขวัญมาให้แล้วก็จะหาโอกาส ที่จะพาแต่งร่มใบ หนีไปนะครับ เข้าใจว่านี่ถ่ายทำแถวแถวสมุทรปราการนะครับเพราะว่าเห็นเก้าอี้ของวัดบางบ่ออยู่ที่ งานเลี้ยงนะครับเดี๋ยวจะมีให้เห็นอีกนะครับ ถ้าเป็นในเรื่องก็เป็นเรื่องชุดที่2ก็เป็นสรพงษ์ชาตรีนะครับปลอมตัวขึ้นไปที่บ้านกำนันแล้วนะครับ ปลอมตัวเป็นเลขาผู้ว่านะครับ กำนันยอดน่าจะเป็นคนนี้แหละครับ คุณถวันคีรีวัฒน์นะครับ ก็จะแนะนำให้รู้จักกับเจ้าบ่าวที่จะแต่งกับ คุณ อรัญญาก็คือสิงห์มโนรมนะครับเดี๋ยวผมดูก่อนว่าใครจะเป็นสิงห์มโนรม อ๋อขึ้นบ้านไปอ๋อผ้าบันตัดสลับครับเมื่อกี้ แล้วก็แกล้งทำไฟไหม้นะครับเห็นไหมครับไฟไหม้มีการดับไฟในระหว่างนั้นก็ พาคุณ อรัญญาหรือแตงร่มใบหนีไปนะครับ นี่ครับหนีมาได้แล้วนะครับแต่ก็ได้รับบาดเจ็บนะครับ กลับมาที่โรงแรมนี่ครับ เห็นไหมครับคุณรุตรณภพคุณอรัญญาสมบัตินะครับได้รับบาดเจ็บ จากการที่ไปช่วยมา เห็นไหมครับ ตอนที่ทูลเล่นก็จะลักษณะคล้ายครูรุตอย่างนี้แหละครับออกอย่างนี้แหละครับออกเหมือนกับ ไม่เป็นแมนเต็มตัวนะครับ เห็นไหมครับ เป็นบทประพันธ์นะครับ ทีนี้ก็จะต้องเข้ากรุงเทพนะครับแต่ว่าฟิล์มไปไม่ถึงหรอกครับฟิล์มจะอยู่ที่ สถานที่แห่งนี้แหละครับเห็นไหมครับ ผู้หญิงที่ยืนหันหลังให้นี่ผมพยายามดูเป็นใครยังไม่ทราบนะครับ อันนี้เห็นคุณเยาวเรศนะครับ นี่คุณชฎาพรวชิรปราณีนะครับ ในเรื่องจะชื่อเดียวดายนะครับเป็นหญิงโสเภณีนะครับ แล้วก็อีกฉากหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นรุ่นที่สองนี่จะเป็นคุณวิยดานะครับเล่นเป็นบทนี้นะครับ ความยาวฟิล์มที่เหลืออยู่ประมาณ9นาทีนะครับ ก็เป็นฟิล์มของอาจารย์สมศักดิ์นะครับให้ยืมมาทำไฟล์ภาพเก็บไว้นะครับ ก็นานแล้วนะครับเพิ่ง เอามาฉายแบบเต็มฟิล์มเลยนะครับเคยฉายสั้นๆไปแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับคุณพิภพเข้ามานะครับถูกแทงแล้วนะครับ อีกซ้ำหนึ่งนะครับเห็นไหมครับผมบอกว่าเป็นเอาเทคนะครับเพราะว่ามีการแทงไป2เทคนะครับ นี่คุณสีเทานะครับลากรถนะครับเป็นฉากแก๊กตลกของหนังนะครับแต่ว่า ไม่เห็นตัวรถหรอกครับ เอาไว้ตัดต่อนะครับ แล้วนี่ฉากในบาร์นะครับคุณอรัญญาวิ่งหนีออกไปแล้วนะครับ จะมีสั้นๆแค่นี้แหละครับ แล้วมาดูอีกที่หนึ่งนะครับอันนี้คุณสมชายศรีภูมิครับ นิดเดียว อันนี้จะเขียนว่าโรงภาพยนตร์ราชเทวีเห็นไหมครับเก้าอี้นะครับ คงจะไปยืมสถานที่แถวโรงหนัง ก็เลยเอาเก้าอี้ถึง อย่างนี้น่าจะเป็นเก้าอี้เสริมที่อยู่ในโรงหนังราชเทวีนะครับ มานั่งนะครับคุณดาวน้อยดวงใหญ่ครับ นี่ดูตัวประกอบมีใครมั่งมีดาวน้อยคนเดียวนะครับอีกคนหนึ่งยังไม่คุ้นหน้านะครับ ฟิล์มก็จะหมดเพียงเท่านี้แหละครับขอบคุณทุกท่านนะครับ